สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะเช่นเคยในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นะฮะใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะฮะก็ในค่ำคืนนี้จะมีฟุตบอลทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันนะครับที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้นะก็จะเป็น 6 คู่ที่น่าสนใจและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่า 6 คู่นี้ที่ถ้าจะวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมดกี่คู่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับและก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลในวันนี้เรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับ และคู่ที่ 1 ของรายการในค่ำคืนนี้นะฮะจะเป็นบอร์นมัธนะครับเปิดบ้านพบเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะในคู่นี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด 10 นัดนะฮะก็ 10 นัดที่พบเจอกันนะก็จะเป็นฝั่งของบอร์นมัธนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 เสมอ 2 และแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปที่ 6 นัดนะก็ยังถือว่า 10 นัดหลังสุดของพวกเขานะครับพบเจอกันนะจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ดูดีกว่าบอร์นมัธอย่างแน่นอนนะฮะแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบอร์นมัธนะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยได้ดีนักเท่าไหร่นะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 เสมอ 1 แพ้ไปที่ 6มีอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 30% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 40% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าบอร์นมัธในค่ำคืนนี้นะฮะจะมีแผนและระบบแผนการเล่นอะไรนะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 5 เสมอ 1 แพ้ไปที่ 4 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 40% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 80% นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรแต่ก็ต้องมาดูว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนนี้นะครับจะสามารถเก็บ 3 แต้มนอกบ้านจากบอร์นมัธได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้กันได้เลยนะฮะและต่อมานะครับเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งของบอร์นมัธนะก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าระบบแผนการเล่นและ 11 ตัวจริงของพวกเขานะจะสามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้นะครับส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับที่จะลงมาฟาดแข่งกับบอร์นมัธในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนนี้ จะสามารถเก็บ 3 แต้มนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและในภาพรวมนะถ้าจะมองว่า 2 ทีมนี้พบเจอกันน่าจะสูสีคู่คี่กันนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะจะเป็นฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ต่อให้กับบอร์นมัธที่ 0.5 หรือครึ่งลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3.25 หรือ 3 ลูกควบครึ่งนิดๆนะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าในการต่อและราคาที่เปิดให้กับนักทุนนะในหลายเว็บเปิดให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ดูดีกว่านะและในคู่ที่ 1 ของรายการในค่ำคืนนี้นะครับทัดขอฟันธงให้ไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคิดว่าทีมเยือนในค่ำคืนนี้สามารถทำกำไรให้กับนักทุนได้แน่นอนนะครับ1เมล็ดของพวกเขามีแน่ๆนะฮะส่วนราคาสูงต่ำนะในคู่นี้ทัดขอให้ไปที่สกอร์ต่ำเป็นเวลา 90 นาทีนะครับคิดว่าไม่น่าเกิน 4 เมล็ดนะในคู่ที่ 1 ของรายการในค่ำคืนนี้นะครับส่วนคู่ต่อมานะคู่ที่ 2 ของรายการในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบเจอกับเจ้าป่านน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะในคู่นี้ก็แข่งกันมาแล้วทั้งหมด 2 นัดนะฮะ2นัดที่ผ่านมานะครับของน็อตติงแฮมฟอเรสต์ก็ชนะ 1 แพ้ 1 นะฮะมี 3 แต้มและอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับส่วนฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 1 มี 3 แต้มอยู่อันดับที่ 12 ของตารางนะก็ต้องมาดูว่า 2 ทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับส่วนผลการแข่งขันที่พบเจอกันนะฮะก็จะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะจากน็อตติงแฮมฟอเรสต์ไปทั้งหมด 9 นัดนะครับเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 0 นัดนะฮะก็ถือว่าพบเจอกันทีไรจะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ดูดีและทำผลงานได้ดีมากกว่าน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้ง 2 ทีมนี้นะครับใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักทุนได้นะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 5 เสมอ 1 แพ้ไปได้ 4 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักทุนอยู่ที่ 40% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 30% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรและทำกำไรให้กับนักทุนได้ ไม่มากก็น้อยนะฮะในฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในนัดนี้ในนัดที่ 3 ของพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะและเก็บ 3 แต้มได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนฝั่งของ น็อตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะหรือว่าเจ้าป่านะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 เสมอ 2 แพ้ไปที่ 5 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักทุนอยู่ที่ 1.7% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 22.2% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่า น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ3แต้มนอกบ้านจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในค่ำคืนนี้ได้นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและในภาพรวมถ้าจะมองว่า2ทีมนี้พบเจอกันน่าจะมันกันพอสมควรนะน่าจะพอทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-1-4-1 นะฮะที่จะลงไปฟาดแข่งกับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนนี้นะกองหน้าก็จะใช้ดร.มาคัส แรชฟอร์ดนะครับเป็นหน้าเป้าที่จะล่าตะข่ายให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลางทั้งหมด5ตัวและกองหลัง4ตัวนะครับที่จะเป็น11ตัวจริงที่จะลงไปฟาดแข่งกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนฝั่งของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-1-2 นะครับที่จะลงมาฟาดแข่งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะฮะก็ต้องมาดูว่า11ตัวจริงของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ3แต้มนอกบ้านได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะจะเป็นฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ต่อให้กับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ที่ 1.5 หรือ 1 ลูกครึ่งราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดมาต่อให้กับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับถ้าจะมองว่าเจ้าบ้านอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับรอลุ้นลูกที่2จากพวกเขานะว่าจะยิงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเท่านั้นและในคู่ที่2ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอให้เต็งไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ90 นาทีนะคิดว่า90 นาทีของพวกเขาสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอนนะฮะส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดขอกัดฟันสู้ให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีนะครับคิดว่า4เมล็ดของพวกเขาน่าจะมีแน่นอนนะฮะในเกมนี้นะครับในค่ำคืนนี้นะส่วนคู่ที่3นะฮะจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านพบเจอกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะในคู่นี้ก็น่าจับตามองกัน อีกหนึ่งคู่นะที่จะลงมาฟาดแข้งให้กับนักลงทุนนะครับก็2ทีมนี้นะแข่งมาแล้วทั้งหมด2นัดนะครับในฝั่งของฟูแล่มก็ชนะ1แพ้1มี3แต้มอยู่อันดับที่13ของตารางนะครับส่วนฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะก็แข่งไปทั้งหมด2นัดก็ชนะ2มีทั้งหมด6แต้มและมีอัตราการชนะอยู่ที่ 100% และอยู่อันดับที่3ของตารางนะก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีและฟอร์มดีพอสมควรนะครับในฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะส่วนผลการแข่งขันที่พบเจอกันนะสถิตินะ10 นัดหลังสุดของพวกเขานะครับพบเจอกันทีไรจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลนะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด8เสมอ2แพ้ไปที่0นะครับก็เจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะยังไม่สามารถเก็บชัยชนะจากปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เลยนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาทั้ง2ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและเก็บ3แต้มได้นะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด5เสมอ3แพ้ไปที่2มีอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 40% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 30% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้ได้เลยนะฮะส่วนฝั่งของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด5เสมอ1แพ้ไปได้4มีอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 60% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 50% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากๆเลยนะฮะแต่ก็ต้องมาดูว่าเจ้าสัวน้อยฟูแล่มในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากของฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-3-3 ที่จะลงมาฟาดแข้งกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะก็ต้องมาดูว่า11ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถใส่สกอร์และเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะครับส่วนฝั่งของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับที่จะลงมาฟาดแข้งกับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะก็ต้องดูว่า11ตัวจริงของเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกมาเก็บ3แต้มนอกบ้านจากปืนใหญ่อาร์เซนอลได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับและในภาพรวมถ้าจะมองว่า2ทีมนี้พบเจอกันน่าจะ มันพอสมควรนะฮะน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนนะทั้ง2ทีมนี้นะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้จะเป็นฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่ต่อให้กับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มที่ 1.5 หรือ 1 ลูกครึ่งควบ2นะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3.25 หรือ 3 ลูกควบครึ่งนิดๆนะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่า2ทีมนี้พบเจอกันนะถ้าถามว่าชนะไหมชนะแน่นอนนะครับในฝั่งของ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแต่ว่าจะชนะเรทราคาด้วยหรือไม่นะในหน้าบอลทัดยังบอกว่าน่าจะเป็นทิศทางที่เจ้าบ้านน่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับและในคู่ที่ 3 ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอให้เต็งไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะในคู่ที่ 3 ของรายการในค่ำคืนนี้นะครับและราคาสูงต่ำทัดให้ไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลา 90 นาทีนะคิดว่า4เมล็ดของพวกเขาไม่น่าถึงนะครับในคู่ที่ 3 ของรายการในค่ำคืนนี้นะ ก็ต้องมาดูว่าคู่ที่ 3 ของรายการในค่ำคืนนี้ทัชสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่นะครับและต่อมานะฮะเรามาดูคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะเปิดบ้านพบเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับในคู่นี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะฮะในคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนนี้นะครับก็แข่งมาทั้งหมด 2 นัดนะในฝั่งของคริสตัลพาเลซก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 1 แพ้ 1 มี 3 แต้มอยู่อันดับที่ 11 ของตารางส่วนฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด ชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 แต้มและอยู่อันดับ 4 ของตารางนะก็ถือว่าฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บ 3 แต้มได้นะส่วนสถิติในการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมใน 10 นัดหลังสุดนะครับหรือว่า 7 นัดหลังสุดนะพบเจอกันทีไรนะครับจะเป็นฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 1 นัดนะฮะและเสมอกันไปที่ 6 นัดนะฮะก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่คี่กันนะครับก็ต้องมาตัดสินว่าในค่ำคืนนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรและประทับใจให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะก็10 นัดหลังสุดของพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 เสมอ 4 แพ้ไป 2 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 40% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 50% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 50% นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรก็ต้องมาดูว่าเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะครับส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซนะ10 แต้มหลังสุดของพวกเขาก็ ไม่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 เสมอ 3 แพ้ไปที่ 3 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 40% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 44.4% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 33.3% นะครับก็ต้องมาดูว่าคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้จะมี ทีเด็ดอะไรนะหรือว่าลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ3แต้มนอกบ้านได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-3-3 นะที่จะลงมาฟาดแข้งกับคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะใช้กองหน้า3กองกลาง3และกองหลัง4นะที่จะเป็น11ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ที่จะลงไปฟาดแข้งกับคริสตัลพาเลซนะครับก็ต้องมาดูว่า11ตัวจริงของพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะและ3แต้มได้หรือไม่นะส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับที่จะลงมาฟาดแข้งกับเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนนี้นะก็จะใช้กองหน้า1ตัวและกองกลางทั้งหมด5ตัวนะครับและกองหลัง4ตัวนะที่จะเป็น11ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ของคริสตัลพาเลซนะก็ต้องมาดูว่า11ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กัน ในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับทั้ง2ทีมนี้นะถ้าจะมองว่าภาพรวมนะออกมาน่าจะสูสีคู่คี่กันนะฮะก็ต้องมาตัดสินว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและ เรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้นะจะเป็นฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะที่ต่อให้กับคริสตัลพาเลซที่ราคาปอราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 หรือ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นิดๆนะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ถ้าจะมั่นใจว่าในค่ำคืนนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับน่าจะสามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนนะฮะดีที่สุดของพวกเขาก็น่าจะเสมอนะครับแล้วแบ่งแต้มกันไปที่1-1 และถ้ามองในการทำกำไรทัดเขากัดฟันสู้ให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะในค่ำคืนนี้คิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีนะคิดว่า3เมล็ดของพวกเขามีแน่นอนนะครับต่อลุ้นลูกที่ 3 จากพวกเขานะว่าจะยิงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเท่านั้นและในคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้เต็งไปที่เบรนท์ฟอร์ดและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีนะครับส่วนคู่ต่อมาคู่ที่ 5 ของรายการในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับจะเป็น เอเวอร์ตันนะเปิดบ้านพบเจอกับวูฟแฮมตันนะครับในคู่นี้ก็ แข่งมาแล้วทั้งหมด 2 นัดนะในฝั่งของวูฟนะครับก็แพ้ไปทั้งหมด 2 นัดรวดนะก็ไม่มีแต้มนะครับก็อยู่อันดับที่ 19 ของตารางส่วนฝั่งของเอเวอร์ตันก็แข่งไปทั้งหมด 2 นัดไม่มีแต้มอยู่อันดับ สุดท้ายของตารางนะก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและเก็บ 3 แต้มได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาหรือว่าสถิติที่พบเจอกันนะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรนะจะเป็นเอเวอร์ตันที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3เสมอ2แพ้ไปที่5นะแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไปนะฮะก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่คี่กันแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเอเวอร์ตันนะ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด5เสมอ2แพ้ไปที่3มีอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 20% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 10% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้นะจะสามารถเก็บ3แต้มและเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนฝั่งของวูฟแฮมตันนะ10นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3เสมอ3แพ้ไปที่4มีอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 50% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 30% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยพอสมควรนะแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้วูฟแฮมตันจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ3แต้มนอกบ้านจากเอเวอร์ตันได้นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะจะเป็นฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง เอเวอร์ตันนะครับที่ต่อราคาปอให้กับวูฟแฮมตันนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่งและถ้าเป็น rate ราคาในคู่นี้ทัด ขอกัดฟันสู้ให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับคิดว่าในค่ำคืนนี้สามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีคิดว่า 3 เมล็ดของพวกเขามีแน่นอนฮะและในคู่ที่ 5 ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้เต็งไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีนะครับคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะไม่มากก็น้อยนะครับในคู่ที่ 5 ของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ที่ 6 นะครับคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้นะก็จะเป็นนกนางนวลนะครับไบรตันนะเปิดบ้านพบเจอกับเวสต์แฮมนะหรือว่าขุนค้อนทองนะก็น่าจับตามองกันพอสมควรนะก็ทั้ง 2 ทีมนี้นะครับแข่งมาทั้งหมด 2 นัดนะเวสต์แฮมก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 1 เสมอ 1 มี 4 แต้มอยู่อันดับที่ 7 ของตารางส่วนฝั่งของไบรตันนะครับชนะไปทั้งหมด 2 นัดมี 6 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรจะเป็นไบรตันที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 และเสมอไปที่ 6 นะครับและเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังไม่สามารถเก็บชัยชนะจาก ไบรตันได้แม้แต่นัดเดียวนะฮะ10 นัดหลังสุดของพวกเขานะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้ง 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมารุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของไบรตัน10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในนัดนี้ของพวกเขาในบ้านจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่นะ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 เสมอ 2 แพ้ไปที่ 4 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 40% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 50% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 70% นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรแต่ก็ต้องมาดูว่าไบรตันในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะครับส่วนฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะก็น่าจะประทับใจให้กับนักลงทุนได้มาหลายๆนัดแล้วนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 5 เสมอ 2 แพ้ไปที่ 3 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 50% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 90% นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับก็ต้องมาดูว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ 3 แต้มนอกบ้านจากไบรตันได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งของไบรตันนะก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 ที่จะลงมาฟาดแข่งกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะฮะก็ต้องมาดูว่า11ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านและเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะครับส่วนฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับที่จะลงมาฟาดแข่งกับไบรตันเหมือนกันนะก็ต้องมาดูว่า11ตัวจริงของพวกเขานะครับจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ 3 แต้มนอกบ้านจากไบรตันได้นะก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้พบเจอกันนะผล ผลสกอร์มาจะออกเป็นยังไงก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะจะเป็นฝั่งของไบรตันนะครับที่ต่อให้กับเวสต์แฮมที่ 1 ลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3.25 หรือ 3 ลูกควบครึ่ง 3 นิดๆนะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมั่นใจว่าไบรตันสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนนะแต่ถ้ามองในการทำกำไรนะครับทัดขอให้ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคิดว่า เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะไม่น่าแพ้ไบรตันที่2-0 อย่างแน่นอนนะครับ และในคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอให้ไปที่รองเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์ต่ำแต่เวลา 90 นาทีนะครับคิดว่าไม่น่าถึง 4 เมล็ดนะทัดยังมั่นใจว่าสกอร์ต่ำทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับในคู่ที่ 6 ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้เต็งไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดและให้ไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลา 90 นาทีนะครับก็จบกันไปแล้วนะทั้งหมด 6 คู่ที่ทัดมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนนะก็ชอบตัวไหนนะครับที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนก็หยิบมาตามทัดบอลโต๊ะได้เลยนะและคู่ไหนที่ยังไม่ถูกใจก็จะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบอลโต๊ะในค่ำคืนนี้คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ